มันไปไสเรา
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ครับเมื่อนี้แอดกับภาพพ่อพี่น้องมาอยู่ที่ หน้าของแม่นาง นะครับเมื่อนี้เรากลับมาติดตามตัวเลข สูตรเลขวิ่งแม่นาง ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสูตรเลขวิ่งบนล่างนะครับเมื่อนี้แม่นางกลับมาเอาแนวทางจากเพิ่นแล้วเมื่อนี้เพิ่นกะสิมา เปรียบเทียบให้เบิ่งว่ากำลังวงกำลังวันไหลจากที่ได้บนมาแล้วมันไปเข้ากับกำลังวันบ่เข้าไปเก่ากันกับเลขดงเลขดับอีหยังบ่ต่างๆนั่นน่ะเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องเขามาแล้วก็สิ ได้มาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อนี้ก็สิให้แม่ นางนะครับยายนางเป็นผู้ลงมือเขียนเองเมื่อนี้ก็ได้หลังจากที่ผมมาถ่ายทำทุกครั้งนะครับโดยส่วนมากแล้วก็มีแต่ เล่าให้ผู้อื่นเขียนก็ให้ทีมงานเขียนมื้อนี้ให้เล่าเขียนเองมันสิชัดเจนก็ครับพ่อพี่น้องเอ้าจังได ถือผิดก็อย่าว่ากันครับเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับตัวเลขตัวเบอร์
ที่1 สิงหา
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กำลังใจน้ำเด้อครับพ่อพี่น้องครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับ
25
เอาเริ่มแล้วเด้อยายเด้อ งวดวันหนึ่งเขาวิ่ง7ล่ะเจ้า เขาวิ่ง7งวดก่อนกับเขา สองงวดแล้วเขามาตามตองงวดที่ 3
มันก็เข้า อันนั่นล่ะแต่ว่าหมู่เจ้านั่นติ
มันหาซื้อบ่ได้ ความหมายก็ได้
ย่าน ใส่เราล่าง
ครับ
ล่างข่อยอยู่ใส่ศูนย์หยัง070
70ล่างนะล่างเป็น70เขียนตัวใหญ่แน่ก็ได้เด้อแม่เด้อ
ตัวโตๆเลย
เพราะว่าตอนนี้นี่ มันบ่ใครเห็นหงเลยเนี่ย ผู้หลาใส่ใหญ่ๆรถ เดี๋ยวกระเบื้องไปพร้อมกันครับพ่อพี่น้องอันนี้เฮ็ดสูตรบนก่อนหรือสูตรล่างก่อนแม่
บน
ตอนนี้เฮ็ดสูตรบนแม่นั่งก็เฮ็ดสูตรบนก่อน คันได้3ตัว คันฮู้จักเลขออก3ตัวนี่เฮาก็เอาตัวท้ายมาเป็นหลักนั่นบ่ มาเป็นหลักเดินเนาะ ครับ เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องครับ
ข่อยว่ามันบ่ยากนะข่อยไปเรียนอยู่คูเวตข่อยก็ว่าข่อยจบคักแล้ว
นี่
<laughs>
มันโอ้สมัยแม่ไปเมืองนอกเนาะ
เออสมัย
สมัยตะกี้ฮิตไป
เรียนมาแต่คูเวตพุ่นนี่
ครับผม
แต่ว่าจักปีแล้วบ่จบจักเที่ยเนาะก็นาย
ครับผม มันจบว่าเป็นดอกเลข
ห่วย
เลขจบว่าเป็นเนี่ย ฮะ อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเด้อพ่อพี่น้อง
คือสิว่าสัตว์
ตัวน้อยจักหน่อยแต่ก็บ่เป็นห้ยัง
บุ ยมันบ่น้อยดอกปานเจ้าขยายบ่ได้บ่ ตา
ขยายมันก็สิล้นจอครับ
อืม
นะก็คือสิพอรู้เรื่องอยู่เนาะ
5 7
อันนี้คือสูตรบนนะครับแม่นั่งเราก็เฮ็ดสูตรบนก่อน
เลข7 ต้น
ได้สูตรบนแล้วก็สิมาเอาสูตรล่างแล้วก็สิมาเปรียบเทียบโตดับแล้วก็มาเปรียบเทียบกำลังวันให้เบิ่ง ว่าเป็นจังได
5 7 2
เปื่อย
0 3 5 4 5 6 5 9 1 5 7 0 5 เล่นแปดบ่
บัดนี้โจกออกมาไหมแม่
จุกแล้วแล้วแล้ว
แล้วบ่หั่นน่ะ
อืม
อ้อ
เสร็จแล้ว
ใช้ละเลขที่ได้น่ะให้นี่
5818
เขียนให้แน่ไอ้สามตัวมันก็เป็น5บ่
เด่นนะบ่
เด่นหยังนี่
อันแต่เก่ามันก็เด่นเจ็ดเนาะอันนี้ก็เด่น หาเนาะ
ครับเด่น5
นี่ อันนี้ก็สิพ่อเล่นหา เล่นหา นี่เรียกว่าจกออกมาอันเที่ยวที่แล้วนะ มันเข้าแต่หาแหม่
เอากัดเลขวิ่งกับเขาเทียละตัวนี่ล่ะแม่เอ้ย
มานี่ล่างนี่มันเข้าเจ็ดนะ งวดลองหันนะ
ครับ เอาบัดนี้ลอง เด่นหาเอาเขียนหาไว้แม่
เล่นหาไว้ตี
เขียนหาไว้วงกลมวงกลมไว้เด่นห้าบ่แม่นบ่งวดนี้เด่นห้า
เออเล่นหา เล่นหามาตัวเก่ายังว่าเด็กนะ มาตัวเก่า
ห้าตัวเก่าเนาะ
มาตัวเก่าเด็ก นี่เป็นงวดที่แล้วนะมันก็มาออกนี่
ครับ
มึงได้เพียง ไกลโพดแต่ดีนี่เขาว่ามันมีศูนย์อยู่ซ้ายเด็กนะว่าสันมันก็นี่ข่อยว่าข่อยเล่นศูนย์บ่ล่าง
ครับ
เขาให้30มาเอามันก็ติดเด็กกูว่าสันข่อยก็ว่าเล่นศูนย์ไว้ตัวนี้ นี่ก็เล่นหานี่งวดนี้งวดวงแล้วนะ
วันนี้เด่นหา
บนเล่นหางวดนี่ก็สิบ่เล่นหาคือเก่า
เอาสีแดงเขียนไว้แน่เด่นหา
สีแดงเขียนไว้ที่
สีแดงเขียนเด่นหาไว้
เบิ่งดูเบิ่งหลักเก่านำ นี่มา นี่เล่นหา
เด่น ห้า
เล่นหา
ตัวจับคู่ได้ไหมตัวเอามาจับคู่ได้ซุ่มหมู่นั่นได้ซั่น
เบิ่งคือเบิ่งตัวนี้ก็มัน770ตัวนี้เนาะมันเข้า บนนี่นี่บนเลียนงวดนี่70ว่างหันบ่ หรือเปล่าดิ โอ้ย0ตัวนี้มันติด035 05 07 572 9ข่อยก็บ่ได้อันนั้นดินะพันข่อยก็อยู่ซื่อๆอยู่เฮียนน่ะข่อยยากนำแต่หมูแต่หมาอยู่จังซี่ล่ะ <laughs> บ่ได้อันบ่ได้นี่เท่าใดนะ
<laughs> คนเลี้ยงหมาเนาะก็หมาหลายก็ยากนำหมานะเลี้ยงหยังก็ยากนำนั่นล่ะแม่
ยากนำแต่หมาอยู่วุ่นๆอยู่อันน่ะว่าซั่น เดี๋ยวเด้อเรียนหาเท่านี้ตัวนั้นสิจับคู่อยู่บ่
ลองหาตัวมาจับคู่ดูอยู่ไสแน่ตัวที่มาจับคู่
นี่แล้ว885หยังบุบัดนี้
851บ่หั่นแม่นบ่มันเลข1บ่อยู่หั่น
อยู่ไสนี่บ่
ครับแม่นบ่
851ก็อันนี้ไว้อยู่ทั้งนี้ก็เฮ็ดไว้อยู่จังซี่แล้ว ข่อยก็เฮ็ดไว้จังซี่แล้ว
เอาลองสมมุติว่าสิเอาตัวใดมาจับคู่ดูบัดนี้แม่
อ๋อ
สมมุติฮะสิเอาตัวใดเนี่ยมาไว้แต่จับคู่มัน
518นั่นบ่
ครับ
815เนาะ
ครับผม
มานี่ให้ไปอันนั้นเอาเด้อ
ครับ
ไปเบิ่งเอา
ให้ไปเบิ่งเอาออนนี่ก็ให้
จังว่างวดบางหันน่ะข่อย มักโพดมักเดียเนาะเลข15น่ะ14 15น่ะมึงดูออก25เสยเนาะ
มันเป็น
แต่ว่าข่อยบ่สนใจเพราะเท่าไหร่ตัว
ครับ
เอาแล้วเด้อดิบัดนี้บัดนี้สิเอาอันนี้
ครับ เอาล่างนี่บัดเนาะ
ขีดล่างนี่บัด
เอาสีแดง ล่าง บัดนี้เป็นสูตรล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้เป็นสูตรล่างของ
ข่อยว่า
แม่นางงวดนี้
คันเจ้าเฮ็ดมันก็ข่อยว่า ก็ โอ้ยคือว่าน่ะเนาะคนงานหลายเนาะ
ครับ
บนเด้อนี่บนไว้อันี้ล่าง
บน ครับเอาบัดนี้เป็นล่างครับมาเบิ่งล่างไม่เบิ่งในส่วนของล่างของแม่นางบัดนี้
0 1 2อ้าว2ไหนก็เป็น8
ทำไมเขียนผิด
เข้าใจอยู่ตัวว่าเอาตัวใดตั้งเลข
ครับ
ลอกเลขยากก็ไปเรียนอาราบิกนี่ข้อยไปเรียนอาราบิกปีแรกข้อยไปอยู่เนาะข้อยไห้ ขึ้นคิดฮอดลูกเนาะ
อืม
ไปอยู่ประเทศเขาก็บ่คือบ้านเฮาบ้านยามเฮาตื่นเขาพาข้อยนอนเนาะ
อืม
<laughs> เจ้าสิว่าไง
ประเทศนอกนะติ
อยู่อันเลบานอนนะ
โอ้อยู่เลบานอน
อยู่เลบานอนไปออกจากบ้านไปแต่2524เนาะ
อืม
เจ้าลองคิดเบิ่งว่าข้อย ไปเรียนตายจังไดก็รอกะเดี้ย6 8 0 2 3 0 2 7 5 8 0
อันนี้สูตรล่างนะครับพ่อพี่น้องครับสูตรวิ่งล่างวิ่งบนได้สูตรบนได้ไปแล้วนะครับ เหลือสูตรล่างบาดนี้
ลอกใส่ผีรุดเนาะ
ครับ
0 2
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องครับ
4
ความเชื่อส่วนบุคคลให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ
ห่วย บ่แม่นคันเพิ่น เรียนดีเรียนปองกอหมู่เฮาเพิ่นถูกซุงวดเด้อนายเอ้ย
แม่นบ่ครับ
แม่น หมู่เฮาน่ะบ่เฮาบ่ได้ศึกษาดีผู้เพิ่น เป็นอันนั้นมาจังซี่น่ะเพิ่นเก่งกว่าเฮาก็รอกะเดียพุ่นแหล้ว
เพิ่นเอาไปตัดกับสูตรนั่นสูตรนี้อีกที
ตัว 8 0 ข่อยน่ะบ่โอ้ยข่อยแฮง เรียนหนังสือก็บ่จบม.ป.4เนาะข่อยก็ยังนี่ได้ คิดว่าที่บาทนี่เบิ่ง 03 046 04โอ้ย 6 4 0มึงเนี่ย ปากกาข่อยเป็นหยังเอามาอันนั้นลูกมา บ่ย่างวันนี้เนาะ บ่เอาอันนี้0 4 6 0 0 4 6 0 4 2 4 2 มันก็สิบ่ว่าศูนย์มาอีกซะบ่มาแล้วบ่ไปง่ายดีเนาะศูนย์เนาะ
ครับ
ล่างนี่สิเป็น04บ่ใช้เราปากกาอันนี้ค่อยนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาลองเปรียบเทียบเบิ่งแม่เอ้ยกับกำลังวันกำลังหยังที่ตามสูตรที่เจ้าเคยเฮ็ดนั่นล่ะไป
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์เบิ่ง8ก่อน8มา8 8 0 8 2 8 4 8 6 5มา5 1 5 3 5 4 5 8นะคือนี่คือเป็น54อันนั้นคือเป็น58
อืม
บ่สิจับเอาแต่เลขที่มันติดอันนี้นะ
ครับ
อันนี้เลขกำลังวันเนาะ
ครับ
โอ้ย
อันนั้นบนบ่แม่น
อันนี้บนนี่บน
ทั้งบน ทั้งพุ่นเป็นบนเด้อทั้งสีน้ำเงินเป็นบนพุ่น
นี่บนเอาเขียนกำกับไว้อยู่
บนเด่นห้า
มานี่อันเลขกำลังวัน สิเอา8ตัวพุ่นบ่เอา8ตัวรถเนาะเพราะว่ามันมีให้ไปเบิ่งเอาเดี๋ยวเลขกำลังวันนะมันขั้นหานะมันมี51 53 54 58 เห็นบ่
ครับ ครับ เอาแม่มากรถไป
เอาอันนี้ไปเบิ่งซื่อๆเนาะ
ครับผม
คันมันสิมาเลขมันสิมาเลขอันขีดคือเลขคู่ให้เบิ่งเอามันบ่ล่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นอันนั้นแท้ดินายเอ้ย51 53 54คันมาเลขขีดมาเลขคู่ก็เป็น54 58
<coughs> อืม
นั่น
มีสี่หางมีสี่คู่
มีสี่คู่ขั้นสิเอาอันแต่ว่าตัวนี้มันติดกันแล้วขั้นอาจสิเอาหลัก8เอาหลัก 8อีกบ่เอาหลัก
อืม ครับ อืม
8มี8 0เอา
เอาแต่หลักตัวเด่นนี่ละ
ตัวเด่นก็เด่นนี่อันนี้ก็สิมี
เนาะบัดนี้เฮ็ดล่างดูบัดนี้แม่
เด่น 4เด่น4
คันเขียนหลายมันหลายตัวดิมันซื้อบ่ไหวดิ
แม่น บ่นี่ให้ไปเบิ่งซื่อๆดิคันเพิ่นมักเลขคู่ให้เพิ่นซื้อสองตัวนี้
โอ้บ่ โอ้เป็นซั่น
เข้าใจบ่คันมักเลขคู่อันตัวนี้มันมาชั่วอยู่แล้วหลัก10เบิ่งบัดนี้อัน
ครับ อืม
เลขกลาง เลขกลางหันมันมา
เด่นหยังแม่เลขล่าง
เลขกลางนี่เด้อ เลขนี่เด้อ เลขกลาง
เด่นแล้วบัดหาตัวจับคู่ให้แน่บัด คันมีโอกาสเป็นไปได้เป็นไปได้ในตัวใดแน่จังซี่นะ
มัน เป็นศูนย์
อืม
บ่เลข0 0 0 0 6 0 4 0 7คันเดี๋ยวคันมันสิมาเลขศูนย์น่ะมันมา04กับ06 00 เป็นไปบ่ได้มันบ่
อืม จังว่าเด้อแม่
<laughs> เลขวัน
เนาะเขียนเบิ่งดูบัดนี้คันสมมุติว่าติดศูนย์เนี่ยติดตัวเด่นนี่กันเป็นตัวใดตัวใดแน่
เลขกำลังวัน นี่มันเป็นศูนย์อยู่นี่
ครับ
มันมี04กับ06เท่านั้น
โอ้มีสองตัว
มีสองตัว
น่ะเห็นว่ามันก็ง่ายขึ้นมา
04
04กับ06
06เท่านี้
เท่านี้ได้บ่
เออเท่านี้บ่มีมี03 0 03นี่มันก็บ่มีทั้งนี้มันบ่มีเลยนี่บ่มีเลยมี
อืม
ที่มีน่ะที่บ่เอาน่ะมี00กับ07กับ03ที่บ่เอา
จี้บ่เอาเนาะ
เออที่บ่เอา มันมีหาตัววันเถาะบ้านนี้เอาแต่ตัวเด่นตัวเด็ดให้วันเถาะ
อืม ครับ
เลข07 70น่ะมันมาแล้วแม่นบ่
ครับ
00ก็มาบ่ได้หรอก บ้านนี้อัน03มันสิมาได้อยู่บ่
อืม
30นี่
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเอาไว้นี่เนาะ
ครับ
มันบ่เป็น03นี่มันเป็น30นี่บาด
อืม
นี่โตกันเด้นี่
ตัวกันเนาะเอาตัวกันตัวกัน
เอา 3 เด้อนี่ 3เด้อนี่มันสิเป็นหยัง
ตัวกันเป็น30เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เบิ่งมานี่สิเบิ่งเลข0มัน
ครับ
เลขอัน นี้ก่อน เลขอันนี้ตัวกันมันสิมีตัวใดเนี่ย15 18 15 18เนาะ
ครับ
นี่ล่ะให้เพิ่นจับเอากันยังว่าเฮากันนี่บ่ได้เท่าที่นาย
ครับ
ได้15เบิ่งคันมาเลขติดหนึ่งมี11
ครับ
11อันหยังหั่นน่ะ14 15 18
ครับ
คันมันสิมา คันมันมาเลขคู่บนแล้วอันล่างแล้วนี่ บนนี่มันสิมาเลขขีกเด้อ
อืม
นี่มันสิมาเลขขีก
ที่ขีดเส้นใต้ไว้มันบ่
เออที่ขีดเส้นใต้ไว้
อืม
สมมุติว่ามันมา04 06มันเป็นเลขคู่ที่แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ครับครับ
มันเป็นเลขคู่ มันเป็นเลขกลางมันเถอะ
ครับ
มันสิซับกันซะ
บนสิมาเป็นเลขคู่รถ
เออ
บนสิมาเป็นเลขคีกบัน
บนมันสิมาเป็นเลขขีกเป็น5เป็น 5
51กับ 53
51กับ 53อันนี้มันก็วิจัยได้ซ้ำนี่
อืม อืม
ข่อยหาลังมือข่อยนอนก็บ่หลับข่อยปวดหัวข่อยลุกขึ้นมา เบิ่งในเปียงสองแผ่นสามแผ่นเสื้อนี่มาฝากจักเหลี่ยมในเด้อมาบาดรุ่น
ได้เดี๋ยวผมซื้อมาฝากมา
เฮ้ยอยู่วันอันนั้นเจ้ามีบ่มันสิได้เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแม่เอาซอน้อยเขียนแม่สิเขียนอันนี้ลงมาให้มันได้หลายๆหรอกนะจังซี่แล้ว
นี่ อืม ได้ เดี๋ยวที่เอาเหลี่ยมดีๆมาให้ตัวนี้มันเป็นสมุดราดเขียนมันหยา ฮะตัวลงกาได้แล้วตัวเลขก็ได้เนาะ
สมมุติว่าเขียน ได้เห็นตัว
ขอบคุณแม่หลายๆครับขอบคุณแม่นางหลายๆสำหรับงวดนี้ก็ได้
อันนั้นเด้อบาดนี้ว่า ให้วิจารณ์วิจัยเอาแต่ว่า แม่ก็ว่าโอ้ยจักจังไหนดีคัน หาว่าเฮาว่ามาคักๆแล้วว่าซั่น
อืม
มันก็ยังดีกไปตัวหนึงโจรได้หั่นนะแม่ว่าน่ะจังว่าหลายงวดแล้วเด้ลูกก็หลายแม่นบ่
<laughs> ครับ ครับ
น้อยๆอยู่ก็มีกินนมดิหั่น
อืม อืม
ตามึนหันเห็นหุงเพื่อหาเฮาเด้อเด้อ
อืมอืม ฮะขอบคุณแม่หลายๆครับ
เบอร์โทรศัพท์แม่มีอยู่ตัวบอกให้โทรมาแน่ว่าสันมือเลขออกผมวังหันน่ะก็บ่โทรมา
โอ้
มาแล้วก็ซื้อบ่ได้ว่าตี
อืมอืมครับครับ
ซื้อไม่ได้นะ
หั่นน่ะให้เพิ่นไปวิจารณาเอาได้มาซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
ครับผม
เราก็เฮ็ดคักถ้าดีเลขนะว่าซั่นเด่นตัวนี้คันว่ามาก็มาหรือสิแล่นเลขวิ่งเลข โอ้ยข้อยบ่แล่นจักเม็ดเลขวิ่ง
อืม